This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas trees.
นี่นะคะฟางมาพักที่ Green Home แสมสารนะคะ นี่เลย
ไม่หนา
นี่เดี๋ยว พาไปดูข้างในกันนะคะ มีห้องที่ฟางพักจะเป็นห้องหมายเลข1นะ
ป้าจะให้ลมมันหายนะ ถ้าลมมันหาย ไม่ดีแน่
นี่ไปไหนคะ
ที่กำลังจะไปว่ายน้ำแต่น้ำลึกเกินไปหนูก็เลยต้องกลับไป จากน้ำตรงนั้น
นี่ห้องนี้เป็นห้องที่ฟางพักนะคะกรีน1นะ ห้องแรกเลย ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2 3 4 5 5 ห้องนะคะ เข้าไปดูข้างใน รกหน่อยนะ เพราะว่าฟางเพิ่งเอาของลงจากรถนะ ลงจากรถปุ๊บนี่ก็ลงสระเลยนะคะ ก็นี่ เป็นห้องนอนแบบนี้ แล้วก็ นี่มีตู้เย็นสัมภาระเยอะมาก แล้วพรุ่งนี้ก็คือจะลงเกาะไปดำน้ำดูปลานีโมนะคะ นี่ส่วนนี้ก็คือห้องน้ำ ก็จะแบ่งโซนอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็เหมือนห้องพักทั่วไปนะคะ แต่ว่าแบบถูกใจอย่างหนึ่งก็คือมาแล้วไม่มีคนเลยทุกคน โอเค นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆของที่พักนะคะ ตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะออกไปทานข้าวนะคะ แล้วก็จะกลับเข้ามาเปลี่ยนชุด คือเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยจากนี้ไปเลย แล้วเดี๋ยวประมาณ 10 โมงเนี่ยจะมีรถมารับมานำทางเราไปยังท่าเรือนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นเรือเนาะ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะคะ <laughs> นี่บริเวณท่าเรือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือ แค่ นี่ท่าเรือของเรานะคะ นี่แล้วก็รับชูชีพตรงนี้
อยู่ในนี้
ให้ดูนี่นี่ นี่นี่นี่ค่ะ ไหนดูใส่เด็กใส่ชุดชูชีพหน่อยไป ไปเลยไปเลย
ของในนี่มันหายไปแล้วไม่รู้อยู่ไหน
ไปเลย
ไม่รู้อยู่ไหนในนี่ลืมมา
ถือไปปลาด้วย ไป
ทุกคนนี่ลืม
ไปแล้วเราจะไปลงเรือ
ไม่เป็นไร
ไปเร็วรีบเดินเนนี่ไม่เดินช้าเลย
ไปรถแม่ไปดูกันมั่วที่ไปเออไปได้เลย
นี่ลงเรือ เอาเนนี่
เดินมาเลยครับเดินมาครับ
อ๋อ
บ๊ายบายน้อง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้น้ำใสกิ๊กเลย ค่ะเราจะลงเรือลำสีเขียวดูนี่หน่อย นี่หน่อยเรือที่นี่สีอะไร เขียว
หลายสีมากเลย
ขึ้นลำนี้ มาม่าขาสั่นแล้วเนี่ย
แป๊บ
อะไร
ไปก่อนเลย ได้
นี่ ออกเดินทางแล้ว นี่
สวัสดีเจ้าตัวน้อย
สวัสดีมาม่านี่
สวัสดี
มาม่าไปนั่งด้านนี้ นี่ด้วยเดี๋ยวจะพลิก
อยากกินก่อน
น้ำใสกิ๊กเลย
โอเคครับผมขอสวัสดีพี่ๆครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีนะครับผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อเพชรนะครับกัปตันเรือชื่อพี่พีทนะครับผมอีกคนนึงชื่อพี่เหินนะครับผมทั้ง3คนจะคอยดูแลพี่ๆตลอดทริปเลยนะครับน้ำเปล่ามีบริการฟรีนะครับผมอยู่ที่กระติกสีเขียวด้านหลัง และจุดแรกเนี่ยผมจะพาไปจ่ายพื้นที่ค่าเข้าอุทยานก่อนนะครับท่านละ50เด็กไม่เสียนะครับผมเดี๋ยวพี่เอาเงินไว้ที่ผมเลยเดี๋ยวผมไปจ่ายให้นะครับ ของท่านก็เป็น100 บาทนะครับ
โอ้
ตอนนี้นี่เห็นใบโม่แล้วอะ ใบ
อ๋อเนี่ยใช่
ใบอะไร ใบโม่แอบอยู่ในป่ากำลัง
อาปากอาปาก
ไอ้อากว้างๆกัด
กัดเลย
ทำปากจุไว้
กัดเลย
ปากจุไว้นั่นแหละหายใจเข้าทางปากหายใจทางปาก
เดี๋ยวหายใจทางปากออกหายใจอยู่ก่อน ดูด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 แล้วเป่าดูดแล้วเป่า
ดูดแล้วเป่าออก
ได้
นั่นแหละ
นิดนึงเดี๋ยวนิดนึง
ห้ามหายใจทางจมูกนะคะ
หายใจอ้าปากได้ไหม
ว้าพี่เขาลงไปแล้วแน่ๆ บ๊ายบาย <laughs> ลงทางนั้นเหรอ ไป
น้องเขาห่วง
บ๊ายบาย
หายใจได้ไหม
เอากอดห่วงไว้นะ
หายใจทางปากนะ เข้าจับเลยห่วงนะพี่ไม่เล่นนั่นเลยจับเลยเดี๋ยวปลาลงไป หอบเลยจับไว้เลย ไม่ใส่ห่วงด้วย
อยู่ไว้ก่อนอยู่ไว้ก่อน
เออเกาะไว้เลย
เอาให้ชิดก่อนแล้วเดี๋ยวพี่พาออกโอเคปะ ไอ้นี่อยู่ก้มดูด้านหน้าเนี่ยเอาแขนจับด้านหน้านี้
นี่ขยับแขนไว้
หายใจ เข้าออกออก แล้วก็เป่าออก เข้าออกทีนี้ก้มไหมก้มอีกทีนึงดูปลาข้างล่างปลาข้างล่างใส่ไหม ก้มเลยก้มเลยเอาหน้าแตะน้ำ สอง ไปไหวไหม
<laughs> มาสัมภาษณ์เด็กนะคะ ที่ลงไปในน้ำเป็นไงบ้างคะลงไปน้ำเมื่อกี้ เจออะไรบ้าง
ไม่เจออะไรเลย
เพราะว่าเนเน่ไม่กล้าดำลงไปใช่ไหม
ใช่
เนเน่กินน้ำทะเลมีรสชาติยังไงคะ
มีรสชาติเค็มๆหน่อย
เค็มๆหน่อยนะคะ ส่วนมาม่าก็ไม่ลง
ไม่แน่
<laughs> ส่วนป๊าป๊านู่นไปถ่ายรูปกับนีโม่แล้ว ป๊าป๊าไป action กับนีโม่แล้ว อยากลงอีกไหมคะไปแล้วเดี๋ยว ไว้เอาคลิปมาฝากนะคะ เพราะว่าพี่ staff เขาถ่ายทั้งรูปถ่ายทั้งคลิปให้เลยตอนนี้ก็นั่ง
โอ้ย
แอ่งอยู่บนเรือนะคะ
นี่
เสียดายจังนี่ไม่ได้เห็นอะไรเลย เพราะว่านี่ ไม่หายใจ ไม่ไหว ยังเล็กอยู่ โอ้ แต่ว่าน้ำใสมากเลยนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าความลึกประมาณ2 เมตร ตรงนี้เป็นจุดดำน้ำที่ตื้นที่สุดนะ ป๊าป๊าไปอีกแล้ว
เดินลงไปอีกอะเดินลงไปอีก
นี่มาใกล้
ลงมาอีกเดินลงมาอีกเนี่ย
ๆอยากฟังแล้ว สัตว์กินฉี่ นี่กลัวอะไรนะ สัตว์กินฉี่ไหนดูหน้าหน่อยสิ
ไม่ปวดจังปวดจัง
เออ ไปจุดน้ำลึกกันนะคะ
ไม่เอาไป
ให้ป๊าป๊าลงไปคนเดียว
ก็ไปฉี่หลังนี่เดี๋ยว หายใจอ่ะ ทำไมอ่ะ
เนี่ยน้องไทยเหยียบพื้นเก่งเลยนะครับ
ดูไหมดูไหม ดูไหม ไม่เอาแล้ว
น้ำสีอะไรนู่นโอ้
เนี่ยปลา
กลับแล้วเรากลับแล้วเรากลับแล้วนะคะ อันนี้ ลงจากเรือเสร็จมีที่อาบน้ำด้วยนะคะ ที่อาบน้ำสะอาดมากเลย สะอาดมากจริงๆ ดีมาก ของผู้หญิง มุมถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยว พาให้ดูห้องน้ำผู้หญิงนะคะ จะมีเป็นห้อง เนี่ย ห้องอาบน้ำดีมากแล้วที่ดีกว่านั้นก็คือนี่เลย แต่งหน้าใหม่ได้เลย แล้วก็ไดร์เป่าผมก็หยอดเหรียญได้เลยนะคะ แนะนำให้มาว่าห้องน้ำสะอาดมาก ได้อาบน้ำใหม่ไปเลย ตอนแรก แอบกังวลเหมือนกันเพราะฟางไม่ชอบอาบน้ำข้างนอกที่มันไม่ใช่แบบห้องพักอะไรเงี้ยแต่ที่นี่คืออาบได้ หมดสภาพแล้วสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย